เพจ LadyAnn รับเติมรูบี้เกม Line Ranger ราคาถูกเป็นกันเอง ปลอดภัยไว้ใจได้ล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Super Ranger นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการ PVP กัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ จะบอกว่า PVP ช่วงหลังเนี่ย คือไม่รู้เป็นเพราะความรู้สึกของผมเองคนเดียวหรือเปล่านะ คือผม เห็นว่ามันเล่นยากขึ้นมากเลยนะครับ ตั้งแต่เกมปรับมาให้ความสามารถของเจ้าเอลิสกับลูเดียสเนี่ย คือไม่มีปัญหา คือเล่นได้ตามปกติอะตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นสอง combo ก็คือ ระหว่างเจ้าชินจังกับฮิมาวาริ แล้วก็เจ้าตัวใหม่ระหว่างลูเดียสกับเอลิสนะครับ สี่ตัวเนี้ย แล้วแถมยังรวมไปอีก หก ตัวที่แบบสามารถเพิ่มแร่ของเราได้นะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่า สำหรับตัวผมเองนะ สำหรับตัวผมคิดว่านะครับ มันเล่นยากมาก ยิ่งทีมไหนเล่นตัวบินแล้วมี combo ครบๆนะครับ คือ แทบจะปิดเกมแพ้เลยครับสำหรับคนที่ตั้งเกมรับอย่างนี้นะ นะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่า แต่ก่อนเนี่ยผมตีเนี่ยคือก่อนหน้าที่จะอัดคลิปนะครับ ผมตีเนี่ยผมแพ้รัวๆเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ เนี่ยผมแพ้นะครับ เจ้าหมาเนี่ยผมยังไม่ชนะเขาเลยนะ หมาเทพเนี่ยทั้งๆที่สัปดาห์ที่แล้วนะผมตีเขา ก็มีแพ้บ้างแต่แพ้เล็กน้อยนะครับ อ่าเนี่ยแพ้สองแล้วนะหมานะ เจอตีก็แพ้ มีคุณสุประดิษฐ์มาแจกแต้มนะครับ เจอใจยองก็แพ้ เจอชิเงโตะก็แพ้ เจอคนนี้ก็แพ้นะครับ เลเวลสามสิบสี่ ก็แพ้แพ้รัวๆเลยครับ คือผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกม หรือเกิดอะไรขึ้นกับ ไอ ดี ผม แต่ผมรู้สึกว่าประสบการณ์ส่วนตัวที่แบบเล่นเนี่ยคือ คือมันชนะยากมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะในคลิปนี้นะครับว่า ผมตีทั้งหมด สิบเอ็ด แมตช์เนี่ย ผมจะชนะกี่แมตช์แพ้กี่แมตช์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่า คนนี้ก็เก่งนะครับ เนี่ยเล่น combo เจ้าลูเดียสนะครับ ลูเดียส แล้วก็ชินจังฮิมาวาริ แต่ว่าคนนี้เนี่ยยังมีเพิ่มแร่อีกนะครับ ขัดขวางการผลิตแร่ธาตุของเราอีกนะ ก็โดยรวมก็คือเก่งนะครับ นะครับ ลองไปดูกันคนนี้ใช้ตัวบินใช่ไหม มาดูแมตช์แรกกันนะครับว่าผมจะชนะหรือแพ้นะ ปกติพวกนี้ผมตีชนะบ่อยๆนะครับ ไม่ค่อยจะเป็นปัญหานะ แต่รู้สึกว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าที่อัดคลิปนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ คือแพ้รัวๆนะครับ แปลกจริงๆ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าว่า ผมจะชนะหรือแพ้นะ คือแต่ละแมตช์ผ่านไปด้วยความยากเย็นนะครับ ผ่านไปแบบยากเย็นมาก ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าเกมปรับอะไรเบื้องหลังหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมเนี่ย ตียากจริงๆนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าตียากนะครับ รบกวนกดหนึ่งให้หน่อยนะ ตียากขึ้นกว่าเดิมนะ กดหนึ่งนะ แต่ถ้าใครที่ตีปกตินะพี่ พี่คิดมากไปเองหรือ ไอ ดี พี่อ่อนลงอะไรอย่างเงี้ย กดสองนะครับ ผมอยากรู้จริงๆนะ กดหนึ่งสำหรับคนที่คิดว่าตียากขึ้นนะครับ เอาชนะยากขึ้นนะ กดสองสำหรับคิดว่า ปกติเกมปกติแล้วพี่ พี่เล่นห่วยเอง ไอ ดี พี่อ่อนลงนะ อ่ะ ผมจะได้รู้นะครับ มาดูแมตช์แรกกันนะ คูณสองไปเลยครับ คนนี้ยังไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยแพ้นะครับคนเนี้ย อ่ะ ชนะไปแมตช์ที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับ แต่ละเกมรู้สึกว่าแบบผ่านไปด้วยความยากเย็น คนนี้ก็เอาชนะได้ปกตินะครับ ยังไม่รู้สึกยากเย็นเท่าไหร่ แต่ที่รู้สึกยากเย็นก็คือระดับท็อปด้วยกันนะ เขาเก่งมากๆเลยนะครับ ระดับท็อปด้วยกันเวลาผมเจอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตี เจ้าหมา เจ้าชิเงโตะนะครับ หรือคนอื่นๆนะ ส่วนมากผมจะแพ้นะครับเนี่ย ก่อนหน้าอัดคลิปนะ ผมแพ้ไปเกือบ ยี่สิบ แมตช์ ใครจะเชื่อ ไอ ดี ผมนี่ ไอ ดี เทพ ไอ ดี ระดับ God นะ เออ แพ้ ยี่สิบ แมตช์อะ แสดงว่ามันไม่ปกติแล้ว ปกติเนี่ย มันจะชนะรัวๆแบบไม่ ไม่ต้องพยายามมากอะครับ แต่ว่าเนี่ยวันเนี้ยก่อนหน้าอัดคลิปเนี่ย รู้สึก โอ้โห ตียากตีเย็นเหลือเกินนะครับ ไม่รู้รู้สึกไปคนเดียวหรือเปล่านะ ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์มา ให้ผมเห็นหน่อยนะครับว่าทัศนะแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง เกมปกติไหม หรือว่าเกมมันไม่ปกติพี่ ผมรู้สึกเหมือนกันเลยว่าตียากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กดมาให้รู้หน่อยนะครับ โอเคก็ชนะไป สองแมตช์แล้ว อ่ะ ไปต่อนะครับ คนนี้ขอข้ามนะ เป็นพันธมิตรคนไทยนะ เนี่ยเจ้าหมาเนี่ยผมยังแก้เกมมันไม่ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเราจะตานี้เราจะเป็นยังไงนะ เขาใช้ Cooldown Ranger นะครับ Cooldown Ranger แล้วก็มีตัวป่วน สองตัวเขาไม่ใช้ชินจังกะฮิมาวารินะ เขาเล่นด้าน Cooldown Ranger นะครับ จริงๆถ้าเรามีตัวบินเราอาจจะสอยได้แต่อย่าลืมว่ารูเดียสเนี่ยรูเดียสกันตัวบินดีมากเลยนะครับ อ่า squad เนี้ยผมเพิ่งแพ้เขามานะ ขอเปลี่ยนหน่อยละกัน ขอเป็นจระเข้นะ จระเข้ อ่า โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะแพ้เขาอีกไหมนะ แพ้เกือบสิบตาแล้วเนี่ย โอ้โห เกิดมาเพิ่งเคยเป็นนะครับ Super Ranger เพิ่งเคยแพ้รัวๆขนาดนี้เนี่ย ไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวจบแมตช์นี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบแล้วกัน อ่า ไม่รู้ว่าจะแพ้อีกหรือเปล่านะ แต่ก่อนหน้าที่อัดคลิปเล่นมาแล้วเนี่ยแพ้รัวๆนะครับ ที่เห็นผมอันดับสูงขนาดนี้เพราะว่าผมซื้อขนรัวๆเลยนะ ก่อนหน้าที่จะอัดคลิปเนี่ยซื้อขนรัวๆเล่นมาแล้วแบบรัวมากอะครับ อืม ทีมโหดแต่ว่าเออ พออัดคลิปแล้วรู้สึกทำไมมันชนะวะ คืองงมาก เป็นเพราะบอทเหรอ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะตัวสควอตของเราก็ได้นะครับ พอเราเอาเจ้าจระเข้มารู้สึกมันเก่งขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเลยนะ ว่าผมแพ้เขากี่แมตช์วันนี้เนี่ย วันนี้นะครับ แพ้ไปแล้วสองนะ เจ้าหมาแพ้หนึ่ง หมาแพ้สองนะครับ เจ้าตีนะครับ เนี่ยแพ้รัวๆเลยใจยองแพ้หนึ่ง ชิเงโตะแพ้หนึ่งนะ ไปต่อไปต่อเนี่ย ใจยองแพ้สองแล้ว เจ้าหมาแพ้อีกแล้วเห็นไหม ใจยองแพ้สาม คือแบบมันโหดมาก นี่คือมันแบบรันจนแบบสุดแล้วนะ สุดจริงๆนะนะ คนชื่อแอลเลนเนี่ย อลันเนี่ย ผมก็แพ้เขา ปกติผมไม่เคยแพ้เขาเลยนะครับ เอาจริงๆ พูดด้วยความสัตย์จริงนะ แต่ครั้งนี้กลับมาเจอเจ้าหมาอีกผมพลิกชนะได้นะครับ มาต่อ คนนี้มีตัวบินนะครับ อ่ะ ลองไปดูว่าเราจะโอเคไหม ใช้เจ้าดาวแสงนะ อ่ะ ไป คนนี้ก่อนหน้าอัดคลิปก็ยังไม่ค่อยเคยเจอกันนะ ไม่รู้ว่าจะปกติหรือจะชนะไหม หรือจะแพ้ไหมนะครับ อ่า ไปเลย โห แต่วันนี้แพ้ประมาณ ยี่สิบ กว่าตา ใครจะไปเชื่อ Super Ranger ไอ ดี อย่างนี้เหรอจะเอาที่หนึ่ง ฝันไปนะครับ ฝันไป ถ้าทำอย่างเงี้ย นี่หมายความว่าระหว่างเราต้องแก้สนุกเขาให้ได้นะ คือระหว่างวีคเนี่ยเขาปรับทีมมาแล้ว เราต้องแก้เขาให้ได้จนถึงวันเสาร์อะ ถ้าเราแก้เขาไม่ได้วันเสาร์เราเสร็จนะ แต่ถ้าเราแก้เขาได้วันเสาร์เราก็สบายนะครับ คือระดับท็อปเขาก็จะเล่นกันอย่างเงี้ยครับ โอ้ คนนี้ชนะสบายนะ ไม่น่าเชื่อ ยังไม่แพ้เลยนะครับ ตั้งแต่อัดคลิปมานะครับ ตาที่สามก็ชนะไป รู้สึกจะแพ้ทางคอมโบเจ้า ลูเดียสกับเอลิสนะ คุณน็อตขอข้ามก่อนนะครับ ขอ PVP มันๆก่อน คนนี้ปกติก็ชนะอยู่แล้วไม่เป็นปัญหานะ ตีไปเลย จะเป็นปัญหาที่พูดก็คือจะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อเจอกับพวกระดับท็อปนะครับ ระดับรองๆลงมาไม่เป็นปัญหาเลย อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะชนะไหมนะ บางครั้งนะครับเราแพ้ทางทีมอ่ะ เพราะว่าเราจัดตัวลง แค่จัดตัวลงผิดก็แพ้แล้วอ่ะ เคยเป็นไหม คือเจอทีมเนี้ย ถ้าเกิดเอาตัวเนี้ยลงแม่งยังไงก็แพ้ แต่ถ้าแบบเปลี่ยนตัวนะ ถ้าเราจัดตัวถูกนะ ทีมเขาเก่งยังไงเราก็ชนะเขานะครับ โอเค น่าจะเอาอยู่ได้ทีมนี้ ไม่เป็นปัญหานะครับ ไปเลย คูณสองไปเลย คูณสองต้องกดจนกว่ามันจะรันให้เราเองนะ เนี่ยมันรันให้เราเองแล้วผมไม่ต้องกด แต่ตอนแรกๆผมต้องกดนะ ชนะไปนะครับ โอเค ตาที่สี่แล้วมั้ง ไปต่อไปตาที่ห้าเลย คุณเอกลินขอข้ามก่อนนะ เจอเทสึเนี่ย ผมเคย ผมไปแพ้เขาเดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าชนะหรือแพ้นะ ตีเกือบสิบแล้วว่า เอาไงดีอะ ตีอีกรอบแล้วกันนะ ให้ทุกคนได้ดูว่าผมจะแพ้หรือชนะนะครับ อ่ะ ไปเลย คนนี้เขาก็เล่นกับ Cooldown Ranger เรานะ มาถึงดันหน้าป้อมมาแล้ว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ให้เวลาเล่นหน่อยเฮ้อะ คอมโบก็มาเล่นงาน เห็นไหมครับ มันควรที่จะเล่นยากขึ้นแบบเล่นยากเยอะๆอะ สำหรับผมนะเล่นยากมาก แต่สำหรับทุกคนผมไม่รู้ว่าเล่นเป็นยังไงนะ แต่อัดคลิปรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะ แต่ตอนช่วงที่ไม่ได้อัดคลิปเนี่ย แพ้รัวๆ แพ้กระจายนะครับ แพ้แบบไม่เคยแพ้มาก่อน เออ ตกใจอะ ปกติทีมภาคพื้นถ้าไม่มีตัวบินผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะ ไป ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะครับ คิดว่าชนะได้นะ ชนะได้คูณสองไปเลย คูณสองถ้าเข้าล็อกมันนะ จะแบบช่วยเราได้เยอะมากเลย แต่ถ้าไม่เข้าล็อกนะ มันกลายเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับ อ่า โอเค ชนะไปได้ โห พออัดคลิปปุ๊บชนะรัวๆเลยว่ะ ไปต่อคนนี้ปกติก็ตีชนะอยู่นะ อีกห้าตาสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ยังหาตัวจริง สิบ อันดับยังไม่ลงตัวเลยนะ ทั้งทีมหนึ่งทีมสองนะครับ ทีมบนภาคพื้นกับทีมสู้กับตัวบินนะ ยังหาไม่เจอเลย Super Ranger ยังงมโคงอยู่เลยอ่ะทุกคน แต่คนนี้ปกติสู้ไม่ค่อยจะแพ้นะ ไป โอเค คิดว่าเอาอยู่นะทุกคน ดันมาแล้วเริ่มดันได้ก็โอเคเอาอยู่แล้ว ก่อนหน้าอัดคลิปผมใช้เจ้ามูนเบสบอลนะ เกียร์โคตรดีเลย แต่รู้สึกเล่นสู้โยมิไม่ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ถอดไปถอดมาถอดเข้าถอดออกจนสุดท้ายต้องเอาโยมิเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เอ๊ะหรือว่าเราจะไม่ถนัดเล่นกับมูนเบสบอลก็ไม่รู้นะ โอเค เอาอยู่ เอาอยู่ ฮ่า พออัดคลิปแล้วเอาอยู่นะครับ อือหือ ชนะไปนะ ยังไม่เป็นปัญหานะครับ แหม ไปต่อ ไปต่อ ที่เห็นขึ้นอันดับสองนี่คือซื้อขนเยอะมากนะ ไม่ใช่เพราะเก่งอะไรนะ คนนี้ส่วนมากก็ไม่เป็นปัญหานะ เจ้าคนนี้เนี่ยก็สู้กันบ่อย แต่ส่วนมากจะไม่แพ้นะครับ อ่ะ ไปเลย
Creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
โอเค ต้องระวังตัวบิน
And always
แล้วต้องระวังตัวภาคพื้นด้วยนะ อ่า เริ่มโดนเล่นงานแล้ว คือคอมโบมันโหดจริงๆอ่ะ โหดจริงๆ เสียงสูงเลยนะ คือไม่ได้ประชดนะครับ โคตรโหด โหดจัดๆเลยนะครับ บอกไว้เลย หืม อนาคตผมไม่รู้แหละว่าจะมีตัวดีๆกว่านี้ไหมนะครับ ที่โหดกว่านี้นะ หมายถึงพวกความสามารถ hyper นะ ที่แบบหยุดเวลาเกินห้าวิ หยุดเกิดเกินห้าวินะครับ หรือเพิ่มแร่เกิน หนึ่งพัน ไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เนี่ย สี่ตัวเนี่ยสุดยอดที่สุดเลยนะ สี่ตัวก็มีชินจังฮิมาวาริ แล้วก็เอเลียส เอลิส ลูเดียส นะครับ อ่า เนี่ย สี่ตัวนี้สุดยอดมาก คิดว่าคงจะกินเวลาไปนานๆเลยนะครับ คูณสองไปเลย อ่า ยังเอาตัวคำโอเคลงแล้ว คนนี้ส่วนมากไม่ค่อยเป็นปัญหานะ อ่า ไปเลยครับ โอเคก็ชนะไปได้นะ อีกแมตช์หนึ่งนะครับ อืม แปลกเหมือนกันนะที่แบบพออัดคลิปปุ๊บนี่ชนะรัวๆนะ ก่อนหน้านี้แพ้ ยี่สิบ ตา ประมาณ ยี่สิบ เลย ไม่ได้พูดโอเวอร์นี่เจอคนเดิมขอข้ามนะครับ คุณน็อตขอข้าม คือตำนานเวลาเล่นน่ะ มันก็จะเจอคนเดิมๆนะ เจอคุณสุประดิษฐ์นะครับ ขอไปแจกแต้มหน่อยนะ เขามาแจกแต้มผมนะครับ คือมันจะมี สองร้อย คนใช่ป่ะ แต่ สองร้อย คนน่ะ เราจะไม่เจอทุกคนหรอก เพราะว่าเราจะเจอเฉพาะโซนที่อยู่ใกล้ๆเราเท่านั้นนะครับ แล้วเวลาตีอ่ะ ก็จะเจอคนพวกนั้นน่ะ วนๆกันมา วนๆกันมานะ นานๆมันจะเจอคนที่หลุดมาจากโซนคะแนนของเรานะครับ เนี่ย อย่างผมอยู่โซนบนใช่ไหม เนี่ยก็เจอคนเดิมอีกแล้ว คนซ้ำนะครับ ข้าม อยากเจอคนอื่นๆบ้างนะ เจอเจ้าหมานี่ปกติก็ชนะได้นะครับ ไม่มีปัญหา
This bittersweet heat is
อ่า ไปเลย
I'm waiting and always
โหดจริงๆ สี่ตัว ฮิมาวาริชินจังนะ
Set my heart afire.
ผมอุตส่าห์แก้ทางโดยการทำเจ้าดัตเป็นไอ้นี่นะ ดัตเป็นอัลต้า เจ้าเอเลนเป็นอัลต้านะ ปรากฏว่าแพ้ยับยับเลยอะครับ โอ้โห แบบโหดจนเราท้อเลยนะ เล่นที ท้อมากนะครับ แพ้รัวๆ โอ้โห เข้าใจเลยคนที่แบบเล่นเองแล้วแพ้รัวๆนี่ท้อมากกว่าตั้งรับแล้วแพ้นะครับ ตั้งรับแล้วแพ้แล้วยังควบคุมไม่ได้ไง แต่เล่นเองแล้วแพ้เนี่ย เราควบคุมเราได้ไงว่าเราจะแพ้หรือชนะเขา แต่เราดันแพ้เขาอะ เออ โอ้โห แต่นี่ชนะได้นะ โอเค เวลาอัดคลิปมันเปลี่ยนเว้ยเฮ้ย มันไม่อยากเสียหน้ามั้ง ไอ ดี Super Ranger นะ ไม่อยากเสียหน้านะครับ ออกคลิปต้องชนะ จริงๆแพ้รัวนะครับเนี่ย โอเค ตั้งรับแพ้ตลอดเลย ไม่ค่อยชนะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แปลก เพราะว่าเวลาตั้งรับอะ ผมก็ไปเลียนแบบคนเก่งๆมา คนเก่งๆก็คือ คนที่ผมตีแล้วอะ ผมรู้สึกสู้ด้วยลำบาก หรือผมไปแพ้เขาอะ ผมก็เลียนแบบเขามาเลยนะ พอผมเลียนแบบเขามาแล้วใช่ปะ เกียร์ผมก็พอๆกับเขา เอาพูดตรงๆ เกียร์ระดับท็อปก็พอๆกันนะครับ แต่ว่าเวลาผมไปตีเขาอะตีแพ้ แต่เวลาผมตั้งรับนะ ผมตั้งรับไม่ค่อยชนะหรอก แต่ว่าก็ยอมรับว่ามีชนะบ้างนะครับ ชนะบ้าง อ่ะ คนนี้ภาคพื้น ส่วนมากเจอคนนี้ก็เจอประจำนะ ไม่เป็นปัญหานะครับ อ่ะ ไปเลย วันนี้ตีเขาเกือบสิบรอบแล้วแหละ เออ โอ้โห ตีแบบเกรงใจเขาเลยนะ เขาคงคิดว่า โอ้โห ไอ้ Super Ranger คือเบื้องหลังมันจะมีไลน์ไง คงคุยกันแล้วแหละ <laughs> คงโชว์แล้วแหละว่า Super Ranger มาแพ้แบบรัวๆนะครับ แพ้หลายคนนะ ไม่ใช่แพ้คนเดียว และแถมแพ้รัวๆด้วย เออ คลิปนี้กลายเป็นคลิปบ่นไปเลยนะครับ บ่นว่าทำไมเกมเนี่ยมันทำให้แบบสู้ลำบากมากนะครับ ลำบากจริงๆนะ ดังนั้นเนี่ย ไอเนี่ยมัน week สุดท้ายแล้วนะ ที่จะได้พวกเจ้า ลูเดียสกับเอลิสนะครับ week สุดท้ายแล้ว ก็ถ้าใครยังไม่มีนะ ขอคำยืนยันจากปาก Super Ranger คือมันโหดจริงๆนะครับ มันโหดจริงๆ โหดขิงๆเลยแหละนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเปิดได้เปิดโดนนะ ตัวไหนก็ได้ทั้งสองตัวนะครับ เจ้าลูเดียสกับเอลิสนะครับ ขอให้เปิดได้เปิดโดน โอเค พอทำคลิปมาก็ชนะรวดนะ แปลกจริงๆ อ่ะ เปิดให้ดูใหม่นะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่สุดนี่เลย ใจยอง แพ้ใจยองเห็นไหม แพ้หมา หมามีชนะกับแพ้สลับกันนะ แพ้ใจยอง ใจยองยังไม่เคยชนะเลยนะครับ ไปต่อไปต่อ แต่ลิตะยังไม่เป็นปัญหาสำหรับ Super Ranger นะ แพ้คนนี้ ชานแกรี่นะครับ อัลลัน ชิงเงโตะ แพ้ ใจยองแพ้อีกแล้วเห็นไหม อัลลันแพ้อีกแล้ว แล้วก็คุณสุประดิษฐ์มาแจกแต้ม ตีก็ไปตีแพ้เขานะครับ หมาก็ตีแพ้เห็นป่ะ แพ้รัวๆเลย ฟุบ คนนี้ก็แพ้ชุดเขียวเนี่ย วันนี้เป็นวันไม่ใช่วันของ Super Ranger นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันสำหรับวันนี้ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe รบกวนกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Super Ranger นะ วันนี้ Super Ranger ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ